สวัสดีครับผมที่นี่ MacUp Studio นะครับ คลิปนี้ก็จะซ่อม MacBook Pro 15 นิ้วนะครับ อาการการ์ดจอเสียครับ เหมือนที่เห็นเลยนะครับ จอสีเพี้ยนนะครับ จะเป็นอาการประจำของรุ่นนี้นะครับ อาการนี้เราจะซ่อม การ์ดจอนะครับ แล้วก็ มีประกันงานซ่อมให้ 1 ปีนะครับ คือประกันงานซ่อม 1 ปีเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่ามันจะไม่กลับมาเป็นอาการเดิมอีกนะครับ ผมซ่อมอาการนี้ไป หลายร้อยตัวแล้วครับปีนี้ ต้องรวมปีที่แล้วเนาะกับปีนี้ครับรวมหลายร้อยตัว ครับผมก็ แก้ไขเสร็จแล้วนะครับ แต่ต้อง test ก่อนนะฮะ เดี๋ยว test โดยที่ยังไม่ต้องใส่ body ก่อน โอเคครับ ต้องลองประกอบก่อนนะครับ ก็ใช้เวลาซ่อมไม่นานนะครับ อาการนี้ก็ ซ่อมประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ โอเค ทีนี้ผม รันจากตัว ฮาร์ดดิสก์ของผมนะฮะ เข้าได้ปกติเลยนะฮะ เดี๋ยวลองรันกราฟิกให้ดูอีกสักรอบ นะฮะ ตัวนี้เป็น โปรแกรมกราฟิกนะครับ ใช้สำหรับ test เครื่องที่ มีปัญหาเรื่องการ์ดจอนะครับ คือถ้าเครื่องไม่สมบูรณ์เนี่ย เปิดตัวนี้มันจะดับทันทีเลยฮะ เดี๋ยวรอโปรแกรมก็ทำงานสักครู่ ครับผม ใช้ได้แล้วนะครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมส่งกลับให้พรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวส่งนครชัย